เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่หนึ่งเอียงคอเราไปทางด้านซ้ายค้างไว้ก่อนสี่วินาทีแล้วสลับด้านขวาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปท่าที่สองกันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่สองชูมือขึ้นจับมือให้ชิดกันแล้วก็เอนตัวไปทางซ้ายสลับขวาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปท่าที่สามกันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่สามกางแขนออกแล้วก็จงหงายมือหมุนไปทางซ้ายและขวาสลับกันแปดครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปท่าที่สี่กันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่สี่กางขาออกเอามือจับที่เอวหมุนไปทางซ้ายและขวาฝั่งละสี่ครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปท่าที่ห้ากันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่ห้านั่งมือเราจับไปบนหัวเข่าไม่หมุนเข่าแต่ย่อขึ้นลงทำให้ครบแปดครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปท่าที่หกกันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่หกกางขาออกยกมือขึ้นสองข้างค่อยๆเอามือตั้ ที่พื้นแล้วนับหนึ่งถึงแปดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปทำท่าที่เจ็ดกันเลย เต้นกันหน่อย เต้นกันหน่อย ออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกาย ท่าที่เจ็ดให้งอเข่าไปทางด้านซ้าย นับถึงแปดแล้วสลับไปทางด้านขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปท่าที่แปดกันเลย ท่าสุดท้ายแล้วนะ เต้นกันหน่อย เต้นกันหน่อย ออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกาย ท่าที่แปดหายใจเข้ายกมือขึ้นสองข้าง หายใจออกเอามือลงเข่าช้าช้าสี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่คือท่าวอร์มร่างกายให้ร่างกายตื่นตัว ถ้าทำได้ทุกๆวันร่างกายเราจะพร้อมออกกำลังกาย Yeah, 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 yeah. I don't give a flip. Yeah, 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 yeah. I don't give a flip.